สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ มันมีเหตุนะคะในการที่ได้สี่ดาบเนี่ยก็หมายถึงในช่วงของโรคระบาด ในช่วงของการหยุดพักการหากินฝืดเคือง การพักผ่อนเอาแรงไว้ก่อนรอความพร้อมต่างๆ แล้วมันไปต่อได้อยู่แล้ว ตอนนี้มันก็หากินฝืดเคืองทำอะไรมันก็ต้องเหลียวหน้าแลหลังดูความรอบคอบให้ดีนะคะเพราะข้างหน้าดาบมันปักอยู่ก็เหมือนเป็นหลุมพรางเหมือนเป็นเราไปแล้วเราตายเราจะไปทำไมอะเรื่องอะไรเราจะไปเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไปเนี่ยฉันตายแน่ๆเลยอะฉันจะไม่ไปเด็ดขาดฉันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยหยุดนิ่งๆฉันจะเป็นอะไรไปอะไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเหลือแค่สี่ครั้งเท่านั้นนี่เห็นสี่ดาบไหมคะการหยุดนิ่งการพักก่อนรอก่อนใช้จังหวะก่อนอย่าเพิ่งใช้ระยะเวลาเนี้ยหยุดหรือว่าเข้าปฏิบัติธรรมก็ได้หรือว่าสวดมนต์ก็ได้หรือว่าพุทโธก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะถ้าเราไม่สบายใจสิ่งใดนะคะเราก็พุทโธพุทโธขอครูบาอาจารย์คุ้มครองเรานะคะขอคุณบิดาคุณมารดาคุณบรรพบุรุษคุ้มครองเราให้เราปลอดภัยทุกๆประการก็แค่นี้ค่ะก็จบแล้วไม่มีอะไรปัญหามันมากนะร่ำไม่ใช่แค่ที่สวดมนต์แล้วจบไม่ค่ะปัญหามันมากเราก็แบ่งออกไปสิใครจัดการด้านไหนก็ไปจัดการแล้วสรุปออกมาสิคะไม่เห็นจะต้องไปทำมันทุกอย่างเลยแบ่งงานกันไปใครจะทำหน้าที่อะไรคุณทำสำเร็จออกมายังไงติดปัญหาอะไรมาบอกมาเล่าสู่กันฟังตอนนี้เราอยากจะฟังว่าผลสรุปเป็นยังไงช่วยกันทำไอ้เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่คนอื่นยังทำได้นะคะยังสร้างผลงานกันได้อยู่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เราก็ช่วงนี้เราก็พักผ่อนไปก็พูดน้อยหน่อยทำอารมณ์เย็นๆนิ่งๆอะค่ะสี่ดาบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการนิ่งแล้วก็ให้หยุดหยุดกับที่ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องอะไรเยอะมองด้วยความเมตตานะคะสี่วันสี่สัปดาห์ได้ค่ะสิ่งที่คาดหวังนะคะเขาได้อัศวินถือไม้เท้าอัศวินเนี่ยจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้พร้อมกับข่าวดีแล้วก็จะนำสิ่งเจริญงอกงามมาให้เขาด้วยมานี่แหละดอกไม้บานมาตามทุ่งมาเลยมีแต่สิ่งดีๆมาให้ตลอดหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและพร้อมชัยชนะนำแต่สิ่งดีๆมาให้คุณไม่มีอะไรเลยที่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยเขาจะทำไม่ได้เขามาทีไรนะฉันชื่นใจทุกทีเลยอ่ะมาด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสมิตรไมตรีที่ดีนะคะเพราะว่าคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ทำงานทำการเก่งแล้วก็ก็จะรู้ไงคะว่าสิ่งไหนต้นไม้ไหนจะปลูกตรงไหนแล้วมันขึ้นตรงไหนมันงามตรงไหนมันชอบดินอะไรไม้นี้ชอบดินนี้ไม้นี้ชอบดินนั้นอะไรเงี้ยเขาจะรู้ไงคะรู้ไปหมดแต่เขาเป็นคนฉลาดนั่นเองนะคะเพราะว่าความเจริญรุ่งเรืองอยู่กับเขาเขาก็สามารถทำได้ทุกอาชีพนะคะเขาเก่งทุกด้านเลยค่ะนำความเจริญเติบโตนำความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกพื้นที่เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขาต้องการทำให้สิ่งเนี้ยมันสวยงามมันเจริญไปทั่วมองไปทางไหนมันสดใสเขาคาดหวังให้ทุกที่ทุกทางเนี่ยนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม ต่อไปนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ ได้พระราชาถือเหรียญเป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของธนาคาร หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการต่างๆ แล้วก็เป็นผู้ที่แต่งงานแล้ว แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่เป็นเศรษฐีแล้วมาแบบมากดมาข่มเราหรืออะไรสักอย่าง หรือเป็นผู้ที่มีอำนาจอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่ามีการต่อรองอ่ะ เขาจะต่อรองเราไม่ได้นะ เราต้องบอกก่อนว่าเขาจะต่อรองไม่ได้ เพราะตัวที่มันกำกับเนี่ยคือเป็นตัวของเดทอ่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวเดทมันหมายถึงเวลาของการเอาจริงเอาจังเนี่ย คนที่จะมาเหมือนกับข่มขู่เราหรือว่าใช้อำนาจทางด้านการเงิน หรือใช้อำนาจทางด้านอะไรที่มันเหนือกว่าเรา มันจะไม่สามารถทำตรงนั้นได้อีกแล้ว เพราะว่าตัวกำกับมันคือเดทก็หมายถึงจบสิ้นกันสักทีหมดแล้วนะ วาระนี้คุณจะไม่สามารถที่จะมามีข้อต่อรองอะไรกับเราได้อีกแล้วเนี่ยค่ะ คือการจบสิ้นของราชาถือเหรียญ เขาจะต่อรองกับเราไม่ได้ มันจะจบด้วยตัวของเขาเอง มันจบจริงๆ ก็อาจจะมีความผิดติดหลังก็ได้นะคะ มันถึงได้จบแบบเดทอะ จบแบบว่าจบจริงๆอะ หยุดได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ ใบสรุปราชาถือถ้วยก็หมายถึงว่าตัวของคุณเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่มีอารมณ์ดีแล้วที่คุณสร้างมันขึ้นมาจากคำพูดแล้วก็การกระทำของคุณน่ะ คำพูดที่ดีและมีเหตุผลจะพูดในลักษณะที่มันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น แล้วก็จะใช้ชีวิตของคุณแบบสบายๆ จะใช้ชีวิตของคุณแบบว่าไม่ต้องเคร่งเครียดอะไร ไม่ต้องเยอะอะไรมาก แต่ว่าให้อยู่ในกฎในระเบียบให้มองไปแล้วเออมันดูสะอาดตายึดมั่นในประเพณีนะคะ ที่เราเห็นไพ่เนี่ยเพราะว่า คนดีเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มันขึ้นจริงๆนะว่าเป็นคนที่ใครคิดจะทำร้ายเขาก็คนคนนั้นก็จะต้องมอดม้วยไปเอง หรือว่าคนนั้นจะมาต่อรองอะไรกับเขาก็แล้วแต่ก็จะต้องจบไม่สวย แล้วเขาก็จะกลายเป็นคนที่ใช้คำพูดแล้วก็เหตุผลเขาก็จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดตามที่เขาต้องการเลยนะคะ ความสามัคคีสำคัญมากๆนะคะกับเรือลำเนี้ยเพราะฉะนั้นคุณพายกันไปให้ถึงฝั่งนะคะ คุณจะเป็นฮีโร่ทำให้มันสว่าง เราต้องทำให้มันสดใส แล้วชีวิตเนี้ยมันจะเป็นชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปไงยันถึงลูกยันถึงหลานไงเราไม่ได้ทำเพื่อเรา แต่เราทำเพื่อลูกเพื่อหลาน กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ราทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณชาวราศีมีนเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ